วันนี้จะพามาทำเหรียญโปรยทานขนมใส่ไส้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นแบบสำเร็จนะคะ ลักษณะจะเป็นวงรีเหมือนใบไม้แบบนี้ค่ะ ขนาด สิบสองคูณแปด เซนติเมตร มาเริ่มกันเลยนะคะ จับสองข้างประกบกันนะคะ แล้วบีบให้ตรงกลางเป็นรอย ทำอีกด้านหนึ่งค่ะ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางของพลาสติกมาแล้วนะคะ ต่อไปเตรียมกระดาษขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เย็บแม็กตรงกลางค่ะ รวบพลาสติกด้านข้างขึ้น ใช้มือบีบให้พลาสติกชิดรอยกระดาษเลยนะคะ เย็บแม็กตรงกลางไว้ค่ะ มือด้านซ้ายล็อกพลาสติกตรงกลางไว้นะคะ ด้านขวาใช้มือดันตรงกลาง พลาสติกก็จะเลื่อนเข้ามาแบบนี้ค่ะ ล็อกกระดาษไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วใส่เหรียญค่ะ เหรียญเราก็จะเข้าไปแนวตั้งนะคะ ดันกระดาษอีกด้านหนึ่งเข้ามาค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตัดริบบิ้นขนาดความยาว สิบห้า เซนติเมตรนะคะ วางพาดตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วเย็บแม็กติดกันเลยค่ะ ง่ายๆ สามารถทำกันได้เลยนะคะ